สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO test นะครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับนะ มีปัญหาชีวิตนิดหน่อยนะครับทุกชีวิตก็ย่อมมีปัญหาเป็นของตัวเองนะครับนะ ปัญหาที่เกิดจากตัวเราเราก็แก้กันไปนะครับนะก็ต่อสู้กันไปแหละเพื่อนๆนะทุกคนก็มีปัญหาแหละรวมทั้งตัวผมด้วยอ่ะ เราตัดเรื่องปัญหานั้นออกไว้ก่อนนะครับเราเข้ามาสู่หมวดของช่อง A LO test นะครับช่อง A LO test ก็คือช่องที่บอกเล่าเรื่องราวนะครับนะเกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านพบนะครับในเรือนจำหรือว่าเรื่องคดีต่างๆผู้คนสังคมรอบข้างนะครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอคำว่าซาเวียนะครับ เราเคยได้ยินแต่คำว่าซามูนะครับหรือว่าซามูไรซามูหรือว่าซามูไรก็คือนะครับคนที่รับจ้างนะครับรับจ้างทุกอย่างเลยครับรับจ้างทวงหนี้รับจ้างแทงนะครับนะรับจ้างกระทืบคนนะครับรับจ้างนะครับ เก็บค่า ของนะครับเขาก็จะใช้ซามูนะครับหรือว่าซามูไรถามว่าทำไมเขาถึงใช้ซามูไรเพราะว่าซามูไรเนี่ยนะครับถ้าพูดกันแบบตรงๆนะครับนั่นก็คือคนที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับนะจะเพิ่มโทษก็ไม่ได้กลัวนะครับจะขึ้นซอยก็ไม่ได้กลัวจะตัดเยี่ยมญาติก็ไม่ได้ว่าหรือว่านะครับจะตัดวันลดโทษก็ไม่เป็นไรนะครับนะคนที่เป็นซามูไรนี่ก็คือคนที่นะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วจริงๆนะครับนะเขาถึงเลือกที่จะเป็นซามูไรพูดง่ายๆก็คือนะครับ ญาติพี่น้องก็ไม่มาเยี่ยมหรือว่านะครับคนที่นะครับถูกลอยแพนะครับถูกสังคมภายนอกเนี่ยนะครับไม่ได้ต้อนรับเขานะครับเขาจึงพร้อมที่จะเป็นซามูไรนะครับหรือว่าคนที่รับจ้างนะครับกินนะครับหากินอยู่ในเรือนจำนะครับก็จะเรียกตัวเองว่า ซามูนะครับหรือว่าซามูไรนะครับนะทีนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้นะครับคำว่าซาเวียซาเวียเนี่ยมันเป็นคำที่เขาใช้กันอยู่ยุคนึงนะครับแล้วสมัยทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าเขายังใช้กันอยู่นะครับซาเวียก็คือคนที่ไม่เอาไหนนะครับ นะคนที่ไม่เอาไหนไม่ใช่ลักษณะเดียวกับซามูนะครับซาเวียเนี่ยคือพวกที่ลักเล็กขโมยน้อยพวกโกหกปิ้นป้อนนะครับพวกที่ นะครับ อาศัยคนอื่นกินนะครับนะพวกที่ไม่เป็นโลเป็นพายนะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่าซาเวียนะครับนะพูดง่ายๆก็คือพวกที่ชอบก่อกวนนะครับนะ ลักษณะคล้ายๆพวกป่วนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปป่วนแบบให้เพื่อนตลกหรือว่าอะไรนะครับอย่างเช่นเฮ้ยคนเนี้ยมีญาติมาเยี่ยมไอ้นี่ก็เดินไปเฮ้ยเอาขนมปังไปให้พี่ใหญ่หน่อยพี่ใหญ่อยากได้ขนมปังสักแถวทั้งที่เขาไม่ได้สั่งหรอกไอ้นี่ก็ไปหยิบขนมปังเขามานะครับบางคนเป็นเด็กใหม่บางคนนะครับไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงอย่างเงี้ยก็โดนเอาขนมปังไปฟรีๆเฮ้ยมึงต้องจ่ายค่านม2กระป๋องนะเว้ย บ้านนู้นเขาขอมาบ้านใหญ่เขาขอมาอ้าวไอเราก็เด็กใหม่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็อ้าวพี่เอา2กระป๋องก็2กระป๋อง ที่ไหนได้มันไม่ได้เอาไปให้บ้านใหญ่นะครับมันก็เอาไปกินเองนั่นแหละนะครับนะเอาไปขายต่อเอาไปแลกบุหรี่เอาไปแลก นะครับกาแฟกินก็ว่ากันไปนี่คือลักษณะของซาเวียนะครับก็คือพวกที่ป่วนนะครับป่วนเป็นพวกถ้าพูดไปก็เหมือนพวกตัวโกงนะครับนะตัวโกงที่มีแต่คนรังเกียจนะครับนะสำหรับคนที่เป็นพวกซาเวียเนี่ยนะครับ ลักษณะแตกต่างจากซามูเลยนะครับซามูนี่มันจะทำงานตามคำสั่งนะครับนะซามูหรือว่าซามูไรเนี่ยทำงานตามคำสั่งทำงานตามค่าจ้างนะครับนะเขาไม่ไปตีคนมั่วซั่วนะครับซามู เนี่ยนะครับถ้าไม่มีใครสั่งไม่มีใครจ้างเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปนะครับแต่ถ้ามีคนสั่งมีคนจ้างเขาก็ต้องทำงานให้สำเร็จนี่คือลักษณะของซามูนะหรือที่เราเรียกว่าซามูไรนะครับนะ แต่สำหรับซาเวียนี่ก็คือพวกป่วนนะครับหลอกล่อนะครับนะ กระล่อนนะใช้ง่ายว่าเป็นพวกกระล่อนนะครับนะคอยหลอกล่อเขานะครับนะเห็นใครมีขนมก็เข้าไปตีสนิทไปหลอกกินของเขาเสร็จพอกินเสร็จก็ตีตัวออกห่างนะ เห็นใครมีกาแฟเยอะก็ตีสนิทเฮ้ยทิศอย่างนั้นอย่างนี้นะกินกาแฟสักพักหนึ่งเฮ้ยกาแฟเริ่มหมดกูก็ตีตัวออกห่างลักษณะนี้เขาเรียกว่าซาเวียนะครับนะพวกซาเวียเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นที่เกลียดชังของคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับ พวกนี้มันจะอาศัยหากินกับ นะครับคนใหม่ๆที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับนะคนใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะเกาะคนใหม่กินไปเรื่อยๆนะครับแต่คนที่เขาอยู่ในนานเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งกับคนพวกนี้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นที่น่ารังเกียจนะครับพวกซาเวียนี้นะครับความหมายของซาเวียก็ประมาณนี้นะครับนะซึ่งมันก็เคยใช้กันอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เคยมีคนนำมาใช้เรียกคนข้างนอกเหมือนกันนะครับในสมัยตอนที่ยาเสพติดระบาดหนักๆเมื่อสมัยก่อนนะครับนะพวกที่แบบว่า เดินยอดเดินอะไรอย่างนี้แล้วก็บิดยงบิดยาอย่างเงี้ยเขาก็เรียกพวกนี้ว่าซาเวียเหมือนกันนะครับในสมัยก่อนนะในสมัยก่อนก็มีอยู่พักหนึ่งแหละที่เขานำคำว่าซาเวียมาใช้แล้วก็หายไปนะครับนะนี่ก็เป็นศัพท์ในเรือนจำนะครับที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นศัพท์เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับซามูคือนะครับคนที่รับจ้างนะครับ นะทุกอย่างนะครับขอให้มีคนจ้างนะครับนะรับจ้างแทงรับจ้างทวงหนี้นะฮะรับจ้างกระทืบคนรับจบรับเจ็บนะครับกระทืบเสร็จไม่มีการซัดทอดว่าเอ้ยใครจ้างมากระทืบใครจ้างมาทำร้ายคนนั้นคนนี้ไม่มีครับผมรับจบคนเดียวผมอยากกระทืบมันจบแค่นั้นจะลงโทษอะไรก็ลงโทษมาแค่นั้นนั่นแหละคือซามูหรือว่าซามูไร ส่วนซาเวียนะครับก็คือพวกโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลครับครบสูตรนะครับนะไม่มีใครอยากคบนะครับพวกนี้อาศัยหลอกเด็กใหม่กินไปเรื่อยๆนี่ก็คือซาเวียนะครับนะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไม่ได้ทำคลิปนานพอสมควรนะครับเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับนะก็คิดถึงเพื่อนๆแหละนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาหลังจากนี้ก็จะเริ่มทำอีกแล้วนะครับ นะก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปนะครับพยายามทำให้ได้ทุกวันนะครับนะ เพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้าผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง ALO TEST ขอบคุณมากๆครับผม